บรรยากาศวันแรกของบูธยิปซีสัญจรนะฮะ หนังสือพระเกจิอาจารย์ดังๆครับหลวงปู่แหวน หลวงพ่อจรัญหลวงปู่ทวดนะครับเล่มละ20มาวันแรกจะได้ซื้อหนังสือใหม่ๆไปก่อนเลยครับเชิญเลยฮะ เนี่ยธรรมะของท่านพุทธทาสครับ แนวคิดของท่านพุทธทาสราคา190ลดเหลือ20 บาทคุ้มมากเป็นหนังสือใหม่มือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ผลมาลดราคาปีละครั้งจัดใจจัดเต็มทุกปีฮะ เชิญทุกท่านที่เป็นหนอนหนังสือครับที่เป็นนักอ่านนะ หลังจากเล่น Facebook หลังจากเล่นไลน์นะครับเราก็หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านได้นะครับ คนไทยยังอ่านหนังสือเป็นเล่มกันอยู่ฮะ นะครับผมตะเวนขายหนังสือทั่วประเทศ ก็ถือว่ายังคนไทยยังอ่านหนังสือเล่มกันเยอะอยู่นะครับ จัดโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับวันแรกครับ20 บาทเท่านั้นยิปซีสัญจร นึกถึงประวัติศาสตร์ก็นึกถึงยิปซีได้นะฮะ ด้านหลังก็มีครับเชิญเลยครับ เลือกเลยครับ เล่มละซาวเล่มละซาว